เอ้ยเขาหิวอ่ะหาอะไรกินกันเถอะ
แล้วแต่อยากกินอะไรล่ะ
กินอะไรก็ได้ตามใจ
ข้าวมันไก่หน้าปากซอย ร้านนี้เด็ด
ไม่เอาอ่ะมันอ่ะ
ข้าวมันไก่เหี้ยอะไรไม่มันวะ
ก็ไม่กินอ่ะก็มัน
งั้นเอางี้ ก๋วยเตี๋ยวเฮียชงช่วยลอยฟ้าแซ่บมาก
ไม่อ่ะ มันร้อนเนี่ยแต่งหน้ามาไปเด็กก๋วยเตี๋ยวโอ้โหหน้าก็เยิ้มหมดดิเหงื่อออกอะไรไม่กินอ่ะไม่แดกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อุ้ย งั้นเอาอย่างงี้นะ ร้านอาหารตามสั่งเอ๊ะร้านนี้แน่นอนนะ
โคตรสิ้นคิดเลย อาหารตามสั่งบ้าเลย อาหารตามสั่งวันนี้ก็อาหารตามสั่งเมื่อวานก็อาหารตามสั่งอะไรก็อาหารตามสั่งไม่กินเข้าใจว่าไม่กินอาหารตามสั่ง ไม่อยากกิน
มาม่าไหมที่บ้าน work แน่นอน
สมองมึงอะ คิดได้แค่นี้เหรอสมองอะ ไม่กินมาม่าเว้ย
ได้ เดี๋ยวมึงเจอกูได้
เอ้าทำไมที่นี่ทำไมอะ
เอ้าไม่รู้เรื่องไงวันที่31พฤษภาคมถึง4มิถุนายนเขามีมหกรรมอาหารที่เซฟวันไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ของปิ้งของทอดของย่างที่เกี่ยวกับอาหารทุกอย่างตอนนี้มึงแดกเลยนะแดกก็อิ่มแดกแล้วก็จะพอใจแล้วค่อยไปออกกำลังกายทีหลังแต่ตอนเนี้ยกูหิวกูอยากแดกมึงจะแดกไม่แดกก็เรื่องของมึงเข้าใจไหม
เมื่อวาน29วันนี้30เอ้า งานมีวันที่31แล้วกูจะแดกอะไรวะ
ไอ้นี่เซฟวันมีของกินตั้งเยอะตั้งแยะมึงอยากแดกอะไรมึงเดินไปดูเองสิ
มันได้ยินได้ไงวะ
สรุปมันจะแดกไหมเนี่ยจะแดกเอาไปลง
เออกูกินเดี๋ยวกูลงไปกิน กินก็ได้
ไงล่ะ เรื่องมากดีนัก อยากกินอะไรก็ได้ มานี่เลย มหกรรมอาหารโคราช 31 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายนนี้ ที่ลานไทยมุงตลาดเซฟวัน อยากกินอะไรก็กินเลยทีเนี้ย ตามใจ